สวัสดีจ้าพี่น้อง เนี่ยดินก็ลงฮอดพี่แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ลงมาฮอดนี่แล้วพี่น้อง เหยียบดินขึ้นหลังคาได้เลยนี่ เบิ่งเพิ่นอันเอาดิน ดันดินมาใส่เหยียบอันนี้คัก อันนั้นหลุดเลยมั้งเนี่ย มันหลุดหรือมันหักหรือจั่งใด เห็นพ่อปอมาเบิ่ง ลงมาเพียพี่น้อง ฮอดพี่ละ ฮอดกกแดง ฮอดคอกไก่หลังบ้านแล้ว บ่แน่ใจว่าเหลืออีกจักรถ ต้องไปถามเพิ่นเบิ่งก่อน โอ้ย ลงใส่อัน โอ้ บ่แม่นทับอันแนวเกือหมาแคทแล้วบ่บัดนี้เนาะ เอามาเกือหมาอีกทางนี่เมื่อคืนนี่ ลืมเก็บเลย อันนี้ก็คือสิได้ม้างออกเบิดได้นี่แม่ ต้นไม้นี่ก็สิได้ทับไปเบิดเลย ว้าย บักฮุ่งกำลังดก ก็คือย่าเพิ่นตัดสินใจแล้ว กับมานะว่าสิเอาลงให้มันเต็มนี่เบิดเลย เอาลงให้เต็มให้ดินเพียงกันเบิดเลย ส่วนอันเฮือนแดงหลังนี้นี่ก็สิยกขึ้นมาไว้ อาจสิไว้แถวๆ นี่แหละ แถวกกแดงนี่แหละจ้ะ แล้วก็สิสร้างของแคทใหม่อยู่หม่องข้างๆ กันกับมานะ สร้างน้อยๆ พอดีอยู่ ห้องจักห้องเดียวแล้วก็เป็นห้องโถงไปจั่งซั้น ก็เป็นห้องน้ำในตู้อิหยังไปจั่งซั้นแหละพี่น้อง หาแบบอยู่ ว่าสิเอาแบบใด ว่าสิเฮ็ดแบบใด แต่ว่าอาจจะใช้แบบเป็นเหล็กเป็นอิหยังอันเก่าเฮานี่แหละ ใส่เหล็กใส่สังกะสีใส่อันเก่าเฮานี่แหละ โอ้ เอียงเบิดเลยเสา ย่าก็หัวตะนอนตื่น เป็นเมื่อยแดดย่างหลาย ย่างเบิ่งย่างคุมงานหลาย เมื่อยแดดย่าง ปวดขานำแน่ล่ะวะ โอ้ย เดี๋ยวแค่สิพายางไปเบิ่งว่าเพิ่นเทครัวแล้วหรอบางยานี่เหลืออยู่น้อยหนึ่ง เหลือจากรถแม่ถามลุงแม่หรอบ่ เห็นแล้วยืนคุยโทรศัพท์อยู่ไง เอาหมามาเกลือเขาอีนี่เมื่อคืนนี่สงสัยทับแนวเกลือเขามาไปเบิดเลย ลืมเก็บ
เดี๋ยวน้อยก็สิสั่ง ให้เพิ่นเฮ็ดนี่ก็สิเพิ่นหยุดก่อน
ฮะ
ไหลไปนี่จักหน่อย ก็สิเพิ่นหยุด เพิ่นคนซึ่งขึ้นมา
คนสู้นี่ป๊าดบักหลายหนึ่ง
เป็นมือสองมืออะ
บักหลายเลยล่ะ
ก็สิมาขอบใจออกนำอยู่
ได้ค้นขึ้นมาอีกท่อนไปพุ่นเพราะว่า หญ้าเพิ่นสิลงดินไปเบิดก็สิได้ค้นขึ้นมาได้พี่น้องมัน ไปเบิ่งครัว ว่าสิได้มั่งอันนี้ออก พ่อปอคันเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นสิมั่งสังกะสีออกเลยบ่ อันสิได้ทุบอันนี้เลยบ่หรือว่า อาจสิได้ทุบแหละเพราะว่าเอาดินมาลง หรือจั่งใด
ยังมีพี่ผู้รักรักกับไอ้สารวนนั้นคิดว่าเขาฝันร้าย เสียดายรักมันเราตกลงกันอุปสรรคไม่กลัว
แล้วพี่น้อง
อยากถูกจะเป็นเพื่อนปลอบใจถึงมันยากไรจนหน้ามืดตามัว เหมือนสายฟ้าฟาดเปรียงลงตกกลางใจ ไม่นานเท่าไรเธอตั้งตัวได้เลยทำเป็นเล่นตัว ติดต่อเขา เอาใจอื่นเข้ามาพันหัว ปวดร้าวหัวใจทั้ง
สต็อปกันพี่น้องพักเครื่อง พักเครื่องก่อน นี่ก็ประมาณบ่าย 3เป๊ะนะพี่น้อง ว้ายเบิ่งหมากอันนี้แค่ หมากยม นี่อีกรถหนึงก็ฮอด100รถพี่น้อง
แสดงว่าเข้าเตือนแล้ว น้ำจะก่อนแสดงว่าหิวน้ำมัน โอ้ยหายแล้วมันว่า สองคนได้ผลนะ
จักจุดจักหอกสองจุดสามจุด
ต้องสคริปต์กันต่อครับ
หลบรถมา ตั้ง หลบรถมาเลย มีตัง เกี่ยวเกี่ยว เอาสละจ้าพี่น้องใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า